สัตว์มาเจอกันน้องสวัสดีครับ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 
ครับพี่ชายสวัสดีครับพี่
ไม่มาช่วยพี่หรอไม่ทำไมไปช่วยนะไปไปช่วยแก๊งเลื้อนอย่างนั้นนะ
พี่อาจจะได้เจอแผนแผนใหม่ขึ้นลูกใหม่อ่ะ ที่
นิวเวฟอะนิวเวฟอะนิวเวฟอะ
ใช่ คืออาจ
ถ้ามึงคุยไอโอชาไก่บัสถ้ามึงคุยออกแก๊งเลยนะ
อะไร
ผมไปดีกว่าเบื่อเบื่อพวกทิ้งแกงเยี่ยพวกวัวลืมตีน
ไปไปไปแก๊งแตกไปไกลๆเลยแก๊งแตกแก๊งแตกอีเบอร์แก๊งแตกอีเบอร์แก๊งแตกอีเหี้ยอีแมม
อะ
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
เขาเวลาก่อนเข้าไฟไหมเขาจะบอกว่า จงรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ ให้กับลูกหลานของเรา
มันเป็นไรอ่ะไอ้บอก
บูนี่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบในสมัยพระนเรศวรถ้าเขาบูมกันนะ
อยากแทงเอ็ม
พี่เอา
ดี อยากแทง เอ็ม ดี ไฟเลขเนี่ยสักสิบล้านอ่ะ
ไปแทงกับพี่เกตไปแล้วมันเทสอยู่เลนกลางอ่ะ พี่ต้าพาพาไปนะ
แต่ไม่มีตังค์
ยกอย่างเดียวเลยนี่หว่า
ไม้เบียดเสียงโชคนี่หว่า
ดูละครลิงปีศาจปีศาจปีศาจ
สู้ๆ
ตู้ก็มาเหรอนี่
โอ้
หายละ พี่ตาไอพี่ตาพี่ต๊อดดึงตัวยังอาตู้เลยเลย
อะไรอ่ะปีศาจ
มึงฟังกูนะถ้ามึงชนะและค่าไอแจ็คกี้ได้กูอัด
แจ็คเหรอ
พัน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอลบอลบอล
มึงอยากให้กูเจอมึงในชีวิตจริง
ปีศาจมาเจอกันน้องสวัสดีครับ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 
ครับพี่ชายสวัสดีครับพี่
ไม่มาช่วยพี่หรอไม่ทำไมไปช่วยนะไปไปช่วยแก๊งเลื้อนอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
เอาเลย
ไปช่วยแก๊งเลื้อนเหรอ
นะพี่ต๊อดพี่ต๊อดวันนี้ขอเต็มหมดนะครับพี่ชาย
ได้นะชาย
โอเคไหมขอเต็มบกนะ
บอกว่าเต็มบกครับเต็มบก
เอาเลยเต็มเอาแบบเต็มบกไปเลยอ่ะ
เอ็นดีอาจจะได้เจอแผนแผนใหม่ขึ้นลูกใหม่อ่ะ ที่
นิวเวฟอะนิวเวฟอะนิวเวฟอะ
ใช่ คืออาจจะทำให้พี่อย่างอมได้ ผมเลยมาเตือนไว้ก่อนนะเผื่อพี่อย่างอมอะไรผมสงสารพี่
บอลบอลบอล
อ่าพี่ชาย
ขนลุก
ไอบอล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 มึงระวังโดนไฟแรกมึงโดนกระหน่ำยิงนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยเดี๋ยวมึงได้รู้จักเอ็ม
พี่แจ็คพี่วาวพี่วาวไม่ไม่ไม่ต้องหรอกพี่วาวเดี๋ยวก็แตกแล้ว
ตู้มาไง
เขาบอกเขาอยู่อีกสามเดือนเขาอยู่อีกสามเดือน เขาจะตีจนเอาง่ายเขาจะตีจน เอ็ม ดี แตก
ไหนไม่เห็นแนะนำเพื่อนผมรู้จักเลยครับเนี่ยผมมาเนี่ยผมยืนตอนที่ประมูลด้วยไม่มีใครแนะนำให้เขารู้จักเลยผมรู้จักเลยอ่ะ
คนไหนครับ
เนี่ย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 เออเลยไม่รู้จักกันในเกมเลย
อ๋อหมัดเหรอหมัดหรือเปล่า
เออเนี่ย
เวลามึงนอนตาสุกกับยายคงคืนนี้จะเอามึงไปอยู่ด้วยมึงตายยาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจัดเต็มเลยครับเดี๋ยวจัดเต็มให้
สุขกับยายคงคืนนี้จะ
ได้ได้ได้
มาเถอะครับตาสุขยายคงมันมัน
เจอครับเจอครับ
ไอโอชามึงไม่คุยลูกพี่เก่ามึงเหรอวะ
เฮ้ยไอ
ไอโอไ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 อบัสถ้ามึงคุยไอโอชาไก่บัสถ้ามึงคุยออกแก๊งเลยนะ
อะไร
ผมไปดีกว่าเบื่อเบื่อพวกทิ้งแกงเยี่ยพวกวัวลืมตีน
ไปไปไปแก๊งแตกไปไกลๆเลยแก๊งแตกแก๊งแตกอีเบอร์แก๊งแตกอีเบอร์แก๊งแตกอีเหี้ยอีแมม
อะใครแหลมอ่ะ
โอชาเมื่อไหร่อ่ะ
เออช้าทำอย่างนี้ด้วยวะน้อง
ได้ข่าวว่ากดสล็อตเพลินเลยนี่น้อง
อะอะไรนะพี่
กดสล็อตเพลินเลยนี่
สล็อตอะไรพี่ ไม่ได้
เบาได้เบาเบาได้เบา
ใครกันแน่พี่
อ๋อกูว่าแล้วทำไมมันลบ จี ที เอ ทิ้งเพราะว่ากดสล็อตจะเสียสล็อตนี่เองว่าอะไร
ใช่กดทะเลาะสี่กี่ห้า
เออแล้วแล้วไอ้พี่หาคนซื้อ อาร์ สามสิบห้า ของเองได้แล้วนะเองจะขายเองจะขายเองก็บอกพี่มานะรุ่นใหญ่อยู่ที่จะซื้ออะถ้าเองจะขายอะจริงทั้งมาบอกพี่อะหาขายให้หน่อยอะเองเอาไปใช้เงินเอาจะเอาไปลงทุนอะไร
ผมว่าผมจะลงแบบโบโดดหน่อยอะพี่เหมือนที่พี่สอนผมอะ
มันก็เลิกได้ก็เลิกจริงๆเบ็ดละพันก็ได้นะพี่ว่ามาลองลงทุนสักแสนหนึ่งกับเบ็ดละพันถ้าโดดมาทีอะ
งั้นงั้นคืนนี้พี่ว่าไหมล่ะรบกวนสอนไหมล่ะพี่กี่สี่กี่ห้า
ไม่ต้องสอนได้ข่าวว่าเองชำนาญเลยนี่
มันมีคอร์สสอนด้วยเหรอเรื่องแบบนี้เนี่ย
กูว่ากูเก่งแล้วนะไอ้นี่เก่งกว่ากูอีก
เอาดีพี่
ไอเนี้ยหมดสล็อตไปเยอะนะกูจะบอก
แล้วแล้วพี่จะใส่ลูกพี่ผมยับปะครับเนี่ย
ไม่รู้
ลูกพี่ลูกพี่แจ็คกี้
เอาแม่งให้ยับเลยแหละ
เอาเผื่อใครหรือเปล่าพี่ส่งไปเผื่อใครหรือเปล่า
ก็ไม่รู้อะมันก็ต้องไปข้างหนึ่งอะ
อันนี้หลานตอนแรกมาถามเพื่อเอา
มีมันก็ต้องไม่มีกลัวไดมอนด์เลือนอะ
ไอ้จ่อยน่าจะตอมแล้วพี่
โหครับนายกนายกครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับที่แก้ปัญหาเฉพาะกิจให้ใช่นายกไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อคนละคนจำผิดคนที่แก้ปัญหาเฉพาะกิจเสียงคล้ายๆกันเนี่ยอันนี้ลงมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมมาหาจ่อยครับมา
อ๋อ
จ่อยอีกแล้วเหรอพี่
ครับจ่อย
อันนี้
จ่อยมันทำอะไร
ชื่อชื่อชื่อของคุณชื่อเจเล่ปะที่ที่อ่าเห็นใครพูดถึงนะน้องผมอะที่สักลายอะเขาบอกเขาไม่เคยไปเจอคุณด้วย
ฮะใครมามาเจอผมครับ
อ๋ออ่าน้องสาวผมครับไปเจอคุณไปเจอคุณเขาไปจากเขาไปจากกรุงเทพครับไปหาเขาบอกเขาเขาไปหาพี่เจเล่เป็นวันเกิดอะไรสักอย่างนี่นะครับ
ฮะ
น่าจะเป็นคุณนะ
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่เคยครับ
น่าจะคนละเจเล่
ไอ้ฟิล์มคิดถึงบอสเก่าเหรอ
ถ้าจ่อยมายังไงก็บอกบอกบอกนะครับเดี๋ยวให้จ่อยเขาไอ้นี่เดี๋ยว
แต่งตัวเหมือนกันเลยนะ
โอเคครับ
เขาทำอะไรอ่ะพี่เขาทำอะไรไอ้จอย
น่าจะจบปล้นน่าจะปล้นผิดใช่ป่ะครับเรื่องปล้นป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
กระเป๋าหมีอ่ะ
โดนปรับเท่าไหร่ครับอันนั้น
ที่เนี่ยมันไม่มี
กำลังคุย
ไอ้เจ้ากอ
อะไรนะ
กูหาแล้วมันไม่มี
มันมี
โอเคครับ
กูหาแล้วมันไม่มีมันมีแค่นี้
มันมีกระเป๋าว่ากระเป๋าหมีอ่ะ
เป็นล้าน
อยู่ในเชกอ
เฮ้ยเอ้ยตีเอ็มดีแก๊งแตกแต่ว่ามาอยู่เอ็มดีละไอฟิล์มมาเป็นพี่ใบดิ
สิบใบ
เอวอ่ะมันดึง
โหล
เฮ้ย เฮ้ย
ยาเพื่อน
เออว่า
เป็นไรเพื่อน
เหี้ยเหมือนไอ้ตู้เลย
อะไรอะบัสอะไรลิงลิงอุ้มแตงแมลงอุ้มเต่าเหรอ
เต่าพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ลิงลิงอุ้มตองหมูอุ้ม
ก๊อตก๊อต
ไป
เคลียร์หมดแล้วนะเพื่อนไม่มีอะไรเป็นห่วงนะกู stream อยู่นะ
เออ ไม่มีใคร stream หรอก
ฟ้าล่ะสายฟ้า
เห็นมาแล้วพี่แต่ไม่รู้ไปไหนเห็นมายืนแถวน่ะ
ไม่เห็นแกแกถามอยู่ว่าเพื่อนอยู่ไหนแล้วก็แกบอกแกมาแกหาย
โอเคเซ็ตคุกคนไหนอะคนไหนเซ็ตคุกอะอะตู้เหรอ
ไอวุฒ
ตู้ตู้
ซีเล็กมันเล่นเกมผีเป็นตุ๊ดเลย
เบาเบา
โอเคโอเคเออแล้วแก๊งที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะกดแก๊งเล็กกดยังกดแก๊งเล็กอยู่ปะ
แรงไปป้า
ไม่ได้โกแต่ว่ามันห้าวไงก็เลยตีไปแก๊ง
โอ้กูว่าไม่ได้ห้าหรอกมึงอะชอบกดแก๊งเล็กเลยเขาลือกันให้แซบแก๊งไหนมาใหม่ปุ๊บแค่กลัวส้นตีนมึงนิดหน่อยปุ๊บมึงเอาเลยอ่ะ
ก็ของคุณมีกูอยากได้เหรียญ
ของมึงอยากได้เหรียญกูมีเหรียญบาทกับเหรียญสิบมึงเอาเหรียญไหนล่ะ
เหรียญไหนไม่รู้แต่กูตีมึงแก๊งแตกไปแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โทษทีอันนั้นบีซีกูยังไม่แตกนะตอนที่เล่นกับมึงอ่ะ
ไม่แตกแค่อยากย้ายกันไปเติบโต
เออมึงก็เก่งกับคนแก๊งเล็กนั่นแหละแก๊งที่ไม่มีของเอางี้
ไม่ไม่มึงไม่มีของแล้วมึงห้าวทำไมอ่ะ
กูอยากเช็คของหน่อยอ่ะ training ได้ปะ
นะ
รู้มือเลยอ่ะ
ครับผม
มึงจะเอากี่คนอ่ะ
โอเคครับ
มึงแก๊งมีกี่คนเรียกมาทุกตัวเลยไอ้บงไอ้ใบอะไรก็มาเลยกูได้หมดอ่ะ
มึงไม่เคยซ้อมแพ้มาขายที่หน้านะ
แล้วมึงเอาไอ้รับหลังไปด้วยปะน้องมึงอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้เขือ
น้องกูอยู่เนี่ยเนี่ยน้องกูเนี่ย
ไอ้เนมเหรออ้าวไอ้เนมมึงมาทำอะไรนี่เนี่ย
ครับ
โอ้ไอเนมเงียบอีกแล้ว เจ้า เออเป็นไงบ้างไงเนมเป็นยังไง บายดีวะ
เนี่ยคุยกับมันดิ
มันไม่ค่อยพูดหรอกมันอายเนมอ่ะ
สบายดีครับพี่ยังโกรธผมอยู่หรือเปล่า
ก็เรื่องเก่าๆไอ้ตู้มันเคยขอไว้ไงมันจบๆไป
ฮะ
เนาะ
ต้องใส่แว่นเหมือนด้วยนะไอ้เหี้ย
แต่พี่ก็รักเราเหมือนเดิมนะเว้ยทั้งตู้ทั้งเนมอ่ะ
ครับพี่
รักหลอกจึงหยอกเล่นอ่ะ
ผมผมก็รักคิดถึงพี่อยู่เมื่อไหร่จะมาให้ผมกดอีกครับพี่
โอ้โห
ซื้อมา
แก๊งมึงก็แบบ ชอบกดแก๊งเล็กใครจะไปอยากเล่นด้วยล่ะเป็นไงอะอาวุธหายได้ข่าวว่ามีคนบอกว่าไปหยิบ ไปหยิบบูผิดนี่จะไปตีเขาแตกอีกเหรอแก๊งมึงไปหยิบบูผิดโดนเขาอุ้มหายจะไปตีเขาอีก
น้องน้องกูไม่ผิดน้องกูไม่ผิดน้องกูไม่ผิด
มึงไม่ผิดยังไงน้องมึงหยิบบูมาผิดใบเขาก็ลากตามหน้าที่เขา
กูน้องกูไม่ผิดก็มันทำอาวุธน้องกูหายเดี๋ยวกูไปตีกูตีจนแตกเลยแหละเอาให้ได้คืนอ่ะ
ก็น้องมึงหยิบบูมาผิดน่ะ
เอาก็น้องกูผิดจริงแต่ว่ามันอยู่ในแก๊งเลยมันเลยไม่ผิดไง
แสดงว่าน้องมึงไม่ผิดแค่นั้นแหละ
เออน้องไม่ผิดกูจะเลยไปเอาแม่ไปเอามันใหม่นี่
สู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาตู้ที่นู่น เนมด้วยนะ
อะไรกันนะ
เออพี่มี พี่มีของอยู่อ่ะตัวปะ
มีอะไรผมมีแก๊งผมมีหมดแล้วพี่
ไปเข้าห้องน้ำมา
ยังฟาร์มพวกเก็บท่อมโอเปียมอยู่ไหมช่วงเนี้ย
ไม่พี่แก๊งผมผมตีได้หมดแล้วตอนเนี้ยผมไม่ฟาร์มอะไรผมก็เงินน้อยหรอก พี่มาอยู่กับผมไหมล่ะ
อือฮึไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาเอาไปพูดอีกว่ากดแก๊งเล็กแก๊งมึงชอบกดแก๊งเล็กอ่ะไม่เอาหรอก
ผมไม่ได้กดแก๊งเล็กแต่ผมตีทุกแก๊ง
แต่แก๊งมึงก็ได้ข่าวว่าเป็นดับหนึ่งแล้วนี่ถ้าไม่รวมไม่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 รวมดูไว้อ่ะ
พี่ครับผมมีอะไรจะบอกครับ
ก็ชนได้หมดอ่ะว่าไงน้องว่าไง
แต่โหดจริงอันนี้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหดจริงโหดจริงยอมรับอันนี้โหดจริงโหดจริง
ได้พี่
แต่ภูมิใจนะ
พรุ่งนี้พี่มาเชียร์พรุ่งนี้พี่มาเชียร์ผมนะผมแข่งงานวัดเนี่ย
มึงไปแข่งเหรอ
พูดเรื่องเคเด็กดูเยอะหัดมีความคิดสะบ้างโตแล้วเว้ย
อะไร
พี่มาเชียร์
ใครพูดเรื่องเค
พี่มาเชียร์ได้ไหมเนี่ยถ้าพี่ไม่ได้พี่ดูถ่ายทอดสดก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปเพราะว่ามีตอรี่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดูด้วยเดี๋ยวดูย้อนหลัง เอาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพวก YouTube ลงคลิปเอา
ได้พี่ได้
พี่ไม่เน้นดูสดอ่ะเน้นดูลงคลิป
ได้
เออแต่พวกกูเชียร์มึงนะเว้ยตู้
เออ
ต้องได้แชมป์นะเว้ย
แต่พี่ก็เลยตอนไม่กดผม
ถ้ามึงทำไม่ไม่ไม่กดเนี่ยไม่กดน้อง สู้ๆนะเว้ยตู้เรื่องเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือจุ๊บมั่ว
มึงพูดดิมึงทำได้เอาเอาแบบบูแบบตอน
เลขอะไรจะให้แคป สองร้อยเอ็ม ตู้ตู้เลขอะไรอ่ะจะให้แคปไปเอง สองร้อยเอ็ม
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลยสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้